สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ไปกันที่ ปารีสนะครับ สถานการณ์ การประท้วง ที่ปารีสนั้นเนี่ย ยังไม่ จบยังไม่สงบยังไม่เรียบร้อย แต่ประเด็นที่จะมาพูด ถึงกันวันนี้นะครับ มีการนำเสนอบทวิเคราะห์ น่าสนใจมาก บอกว่าสถานการณ์ที่ปารีสนั้นเนี่ย แหม หลายคนก็เป็นห่วงเพราะปารีสนั้นอาจจะเป็นโมเดล ให้กับประเทศไทยก็ได้ เพราะ ความรู้สึก คับอกคับแค้น แน่นอกณขณะนี้นั้นเนี่ยมันกำลังปะทุคุโชนขึ้นมาในประเทศไทย แต่ที่ปารีสนั้นเนี่ยมัน กลายเป็นการจลาจล กลายเป็นการประท้วงที่ใช้ความรุนแรง ถึงขนาดที่เรียกว่า อาจจะ ต้อง เปลี่ยนรัฐบาลต้องล้ม รัฐบาล ประชาธิปไตย ของนายมาคงเองก็ว่าได้ บทวิเคราะห์ที่ออกมานั้นเนี่ยพยายามจะพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องนี้ครับ โดยการบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจาก ในปารีสนั้นเนี่ย มันไม่ใช่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติ แต่มีผู้ที่เจตนา จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ซึ่งมันหมายความว่า มีวิธีการ และมีผู้บงการอยู่เบื้องหลัง วิธีการที่ว่านั้นก็คือวิธีการที่เขาเรียกว่าการปฏิวัติสีซึ่งเป็นโมเดลที่ถูกใช้มา หลายที่หลายแห่ง รวมถึงในประเทศไทยด้วย ตัวการที่อยู่เบื้องหลังนั้น ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับ ก็เป็นผู้ที่ เรียกว่าเป็นพันธมิตรร่วมหัวจมท้าย กับฝรั่งเศสเองนั่นแหละ แต่ในวันที่ ผู้นำอย่างมาคง ในวันที่ประเทศอย่างฝรั่งเศส ดูจะแสดงเจตนาจะตีตนออกห่างจากมหาอำนาจชาติตะวันตก ก็ต้องได้รับบทเรียน ต้องได้รับการสั่งสอน นี่แหละครับ เขาวิเคราะห์กันเป็นแบบนี้ ไปดูกัน การจลาจลเผาบ้านเผาเมืองนะครับในเมืองต่างๆทั่วประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะครับถึงวันนี้ยังไม่จบ เหตุต้นเหตุที่ท่านผู้ชมก็คงจะรับรู้กันไปแล้วนั่นก็คือการที่ตำรวจได้ลงมือสังหาร ชายหนุ่มนะครับ ฝรั่งเศส ที่มีเชื้อสาย นะอัลจีเรีย เหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นเนี่ยนะ อาจจะ มองได้ว่ามันมีปัจจัย หลายแง่หลายมุม ด้านหนึ่งก็มองว่าเป็นการก่อจลาจลจาก บรรดา ผู้ที่อยู่ในสถานะเดียวกับผู้ที่เสียชีวิต นั่นก็คือเป็นคนฝรั่งเศส แต่มีเชื้อชาติอื่น เป็นการแสดงออกของการต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติหรือสีผิวในประเทศฝรั่งเศส หรืออาจจะมองได้ว่าเป็นความไม่พอใจในเรื่องของการบริหารจัดการ เกี่ยวกับการดำรงชีวิตเรื่องปากเรื่องท้อง หรือโอกาสในการได้รับการยอมรับในสังคม หรือโอกาสทางเศรษฐกิจของชาวฝรั่งเศสซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อย หรือจะมองได้ครับว่าเป็นการต่อต้านนายมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่มีนโยบายเดินตามชาติตะวันตกให้ priority ให้สิทธิพิเศษกับคนที่เป็นฝรั่งผิวขาวมากกว่าเชื้อชาติอื่น แต่ความน่าสนใจของการจลาจลที่เกิดขึ้นนี้นะครับท่านผู้ชม ต้องดูที่ความรุนแรงซึ่งเกิดขึ้นแบบไม่ปกติ มีการใช้อาวุธ อาร์ พี จี ยิงใส่สถานีตำรวจ ผู้ก่อการจลาจลมีการใช้ปืนไรเฟิลปืนสั้นระเบิด ที่สำคัญคือคนเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่อายุยังน้อย ยังเป็นเยาวชนอยู่ และมีสื่อตะวันตกหลายสำนักระบุนะครับว่าอาวุธหลายชิ้นนั้นเนี่ยที่มาของอาวุธเหล่านี้ก็คือมาจากยูเครนนะครับท่านผู้ชม ผ่านมาจากอาวุธที่มีการส่งเข้าไปให้ยูเครนทำสงครามรบกับรัสเซียนั่นแหละ แต่เป็นอาวุธที่ไม่ได้เอาไปรบ แต่กลับถูกลักลอบเอามาค้า เอามาขายกันในตลาดมืด และก็มีขนาดถึงการไปอ้างนะครับคำพูดของผู้ก่อจลาจลคนหนึ่งว่า this is a war นี่ไม่ใช่แค่การก่อจลาจล นี่คือการทำสงคราม ความผิดปกติเหล่านี้เองนะครับก็สะท้อนออกมาจากกรณีที่มาคงรัฐมนตรี และก็นายกเทศมนตรีของเมืองต่างๆ ต่างมีฉันทามติ ชนิดที่เรียกว่าเป็นเอกฉันท์ว่าการประท้วงครั้งนี้นั้นเนี่ยมีการใช้โซเชียลมีเดียหรือสื่อสังคมออนไลน์เป็นตัวจุดชนวน จนนำไปสู่ความเป็นไปได้ที่รัฐบาลจะใช้มาตรการควบคุมสื่อโซเชียลมีเดียอย่างเข้มงวด เข้มงวดในที่นี้ก็คือเข้มงวดจริงๆนะครับท่านผู้ชม สั่งให้เจ้าของแพลตฟอร์มโดยเฉพาะ Snapchat และก็ TikTok ลบคลิปที่ปลุกเร้า ลบ การโพสต์ ที่ เป็นการ ชี้ชวนเชิญชวนนัดหมายกันออกมาก่อเหตุความวุ่นวาย เมื่อมองย้อนไปครับท่านผู้ชมสถานการณ์ที่มาครงกำลังเผชิญอยู่ณขณะนี้นั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามาครงก็ไม่ใช่ ขี้ไก่นะครับ มีประสบการณ์ในการรับมือกับการประท้วงมาแล้ว ตัวอย่างที่เกิดขึ้นก็คือการ ประท้วงของคนเรือนล้าน จากการคัดค้านร่างกฎหมายปฏิรูปเงินบำเหน็จบำนาญเพื่อเพิ่มอายุเกษียณนะครับจาก หกสิบสอง เป็น หกสิบสี่ ปี เกิดการนัดหยุดงานนะครับ นำไปสู่การหยุดชะงัก ของกิจกรรมสาธารณะในวงกว้าง การยกเลิกการบริการขนส่งสาธารณะและก็ ขยะที่กองพะเนินบนท้องถนน ทั่วกรุงปารีสและเมืองต่างๆคนเรือนล้านออกมามาคงยังจัดการได้ ตอนนั้นไม่ต้อง ไปขู่ ไม่ต้องไปประกาศว่าจะตัดอินเทอร์เน็ต แต่ครั้งนี้ ถามว่าทำไมต้องมาประกาศตัดอินเทอร์เน็ต ทำไมต้องมาขู่แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ก็เหตุก็อย่างที่บอกแหละครับว่ามันมีอะไรที่เป็นเงื่อนไขเป็นเหตุปัจจัยมีองค์ประกอบที่ผิดปกติไปกว่าการประท้วงเดิมๆที่เคยเกิดขึ้น อย่างชนิดที่เรียกว่าเห็นได้ชัด จนถึงขนาด ที่ มีบทความชิ้นหนึ่งออกมานะครับท่านผู้ชมที่ชื่อว่า The ยู เอส Government is responsible for France anti-white race riot รัฐบาลอเมริกานั้น เป็นผู้ที่ รับผิดชอบนะครับต้องรับผิดชอบ กับการก่อจลาจล ของกลุ่มคนฝรั่งเศสที่ ออกมาประท้วงต่อต้าน คน ผิวขาว บทความชิ้นนี้เขียนโดยนายโจเซฟ จอร์แดน ถูกพิมพ์เผยแพร่ครับในเว็บไซต์ของ National Justice Party ฟันธงลงไปเลยครับ ไม่ต้องฟังอิราคาอีรม ไม่ต้องดึงเชง ว่าอเมริกานั่นแหละคือผู้อยู่เบื้องหลัง การประท้วงการก่อจลาจลครั้งล่าสุดในฝรั่งเศส เหตุผลก็เพราะว่าต้องการจะควบคุมให้ฝรั่งเศส ไม่แตกแถว อยู่กับร่องกับรอย ผมก็ แปลกแปลกใจตั้งแต่ วันแรกที่ตามข่าวประท้วง ในฝรั่งเศสแล้วครับ ตังหงิดตังหงิดใจว่าเอ๊ะ แพทเทิร์นมันคล้ายๆกับการปฏิวัติสีนะ ในยูเครน คล้ายๆกับการปฏิวัติ ชานม ปฏิวัติฮ่องกง คล้ายๆกับการประท้วงในจีน หรือ ไอ้พวกม็อบสามนิ้วม็อบปลดแอกในประเทศไทยเนี่ย มัน มีแพทเทิร์นที่คล้ายๆกันอย่างน้อยก็ โซเชียลมีเดียสองคือการเอาเด็กออกมาเปิดหน้า เป็นตัวนำเป็นตัวจุด ความรุนแรง หนึ่ง แต่บ้านเรานั้นเนี่ยยังไม่ไปถึงขั้น มีการขนอาวุธอาวุธออกมาให้กันนะครับ อย่างดีก็ได้แค่สิ่งเทียมอาวุธไอ้พวกทะลุแก๊สทั้งหลาย แต่ของฝรั่งเศสไปไกลกว่าแล้ว นะแถมยังเสือกเอาอาวุธที่ส่งไปให้ยูเครนออกมาให้อีกโอ้ยมึงเอ้ย นะ อ่ะ ในจอแดนนะครับบอกแบบนี้ครับบอกว่าตัวเร่งปฏิกิริยานะครับที่อ้างว่าเป็นเหตุการณ์โกลาหลนะครับต่อต้านการเหยียดผิวนะครับ ก็คือการเสียชีวิตของนายมาฮาว เมอร์ซุกสิบเจ็ดปีอย่างที่ว่าไปเมอร์ซุกเป็นฝรั่งเศสที่มีเชื้อสายโมร็อกโกอัลจีเรีย รวมๆก็คือมีเชื้ออาหรับ นะครับมีภูมิลำเนาอยู่ทางภูมิลำเนาเดิมนะครับอยู่ทาง ตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกา ปัจจุบันมีกลุ่มอาหรับ ซึ่งมีเชื้อสายแบบเดียวกับเมอร์ซุกนะครับอยู่ในฝรั่งเศส สองจุดห้า ล้าน คน รวมคือรวมทั้งที่มาอยู่อย่างถูกกฎหมายและ มาอยู่อย่างผิดกฎหมาย เมอร์ซุกมีอายุไม่ถึงเกณฑ์ตามกฎหมายที่จะขับรถยนต์ แต่ปรากฏว่ามีรถสปอร์ต Mercedes-Benz ขับ และเมื่อตำรวจจะเข้าไปตรวจก็หลบหนีเลยถูกเจ้าหน้าที่ยิง เสียชีวิต ภายใต้กฎหมายนะครับปี สองพันสิบเจ็ด ตำรวจฝรั่งเศสนั้น ได้รับคำสั่งให้ยิง คนที่ขับรถโดยประมาทที่พยายามหลบหนีการจับกุม ได้ แต่ผู้ก่อเหตุนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาว ตอนนี้ถูกสอบสวน ถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา เพื่อปิดปาก กลุ่มม็อบ ชนชั้นสูงทาง ธุรกิจและก็ นักเคลื่อนไหว มืออาชีพ กอร์ดอนเขียนนะครับบอกว่าตอนแรกสื่อฝรั่งเศสเข้าข้างตำรวจ แต่เมื่อมีคลิปนะครับ ที่ไม่อยู่ในบริบทของเหตุการณ์ถูกนำมาเผยแพร่ โดยคนของวอชิงตันดีซีปรากฏว่าสถานการณ์พลิกกลับตำรวจฝรั่งเศสกลายเป็นผู้ร้าย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือนักข่าวผู้หญิงชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งครับท่านผู้ชมที่ได้รับการ อบรมนะครับมีความใกล้ชิดกับกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา นักข่าวคนนี้นอกจากเป็นนักข่าวแล้วยังเป็นนักรณรงค์ต่อต้านการเหยียดสีผิว และสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ ถือว่าเป็น ผู้ที่มีอิทธิพลคนหนึ่ง ในประเทศฝรั่งเศสหลังจากที่ นักข่าวนะครับ คนสำคัญ คนดังกล่าวนี้ได้รับ เอาคลิปมาเปิดเผย ก็ปรากฏว่ามีสื่อของตะวันตกนะครับทั้งสหรัฐทั้งอังกฤษเนี่ย ก็ขยายผลนะครับ พูดถึงรัฐบาลซึ่งใช้ความรุนแรงบังคับใช้กฎหมายแบบรุนแรงเกินไปสำหรับผู้ประท้วง และก็ บอกว่าผู้ชุมนุม ควรจะได้รับความเห็นอกเห็นใจ โจเซฟกอร์ดอนก็เลยบอกว่าการจลาจลครั้งนี้ เป็นผลมาจากความประสงค์ร้าย ที่ประสบความสำเร็จจากปฏิบัติการที่เปิดเผย และการสร้างอิทธิพลในทางลับที่ดำเนินมากกว่า ทศวรรษ เพื่อที่จะพยายามเปลี่ยนประชากรผิวดำและสีน้ำตาล ที่เป็นอาชญากรฝรั่งเศส ให้กลายเป็นฐานที่ตั้งหลักถาวรของจักรวรรดิยิว และก็อเมริกา ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นายจอร์แดนเนี่ยแกก็บอกว่า ยาย นักข่าวคนนี้เนี่ย นะ เป็นคล้ายๆว่า ปลายยอดภูเขาน้ำแข็ง ของความพยายามนะครับ ที่จะดำเนินการ เรื่องนี้ ก็คือเรื่องของการ ตีประเด็น เรื่องความ แตกต่างความแตกแยกทางเชื้อชาติ ทางสีผิวเนี่ย ที่อยู่ในประเทศ ที่ได้รับ การขนานนามว่าเป็นประเทศต้นแบบแห่งประชาธิปไตยอย่างฝรั่งเศสนั้นเนี่ย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพิ่งเกิดขึ้น วันสองวันหรือเดือนสองเดือน แต่เป็นความพยายามนะครับเรียกว่าน้ำหยดลงหิน ทำมานะครับ ทั้งในทางเปิดเผย และในทางลับ มาหลายสิบปีทำแบบนี้มาหลายสิบปี เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรม ให้กับกลุ่มประชากรสีผิวในฝรั่งเศส นะครับเปลี่ยนพวกนี้ จากการถูกมองว่าเป็นอาชญากร ให้กลายเป็นนักประท้วงให้กลายเป็นนัก การ ก่อจลาจลที่ ได้รับความชอบธรรม นะฮะ จอร์แดนเขาบอกแบบนี้ แล้วเขาก็มองไปอีกนะครับว่ามาครงนั้นเพิ่งชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีในสมัยที่สองในปี สองพันยี่สิบสอง มาคงเห็นเรื่องนี้ไหม เห็น เห็นว่า ปัญหาใหญ่ของฝรั่งเศสและยุโรปนั้น รออยู่ข้างหน้าถ้าไม่แก้ไข ก็จะ หายนะ ปัญหาเรื่องเชื้อชาติสีผิว มันซ่อนอยู่มันกลายเป็นเขาเรียกว่าฝุ่นใต้พรมที่พอก ที่พูน และอาจจะเป็นระเบิดเวลา ขึ้นมาในสังคมฝรั่งเศสหรือในยุโรป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่รวมไปถึงนะครับนโยบาย ด้านความมั่นคงด้านการทหารด้านการเงินด้านเศรษฐกิจ ที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่ยุโรป จะอยู่ กับรัสเซียในลักษณะไหน ในรูปแบบใด พิจารณาจากสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างยูเครนกับรัสเซีย มาคงชัดเจนครับ ก็เหมือนผู้นำโลก ที่ชัดเจนในเรื่องนี้นั่นแหละ แต่อาจจะไม่พูดก็ได้ ลึกๆอาจจะคิดตรงกัน ว่ายูเครนนั้นไม่มีทางจะเอาชนะรัสเซีย ในสงครามตัวแทน หรือ proxy war ของสหรัฐอเมริกาได้แม้ว่าจะได้รับเงิน สนับสนุนจะได้รับอาวุธนะครับ ถึงระดับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน จากสหรัฐอเมริกาและก็รับมาจากสหภาพยุโรปนั้นเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ล้านยูโรนะครับนับตั้งแต่เกิดสงครามมา แต่ก็จะไม่ชนะ ที่สำคัญนะครับฝรั่งเศส คือมหาอำนาจของยุโรปนะครับ อยู่ในลำดับที่สองรองจากเยอรมนี แล้วลากตัวเองเข้าไปเกี่ยวพันกับสงครามในยูเครน อย่างถอนตัวไม่ขึ้นแหละ โดยเฉพาะการมอบอาวุธการมอบเงินทอง มาตั้งแต่เกิดสงครามนั่นแหละครับผ่านนาโต้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสหรัฐ สถานการณ์ในยูเครน ยิ่งจะเป็นตัวลากพา อนาคตของฝรั่งเศสและยุโรปนั้นให้เลวร้ายลงไปเรื่อยๆเมื่อพิจารณาแบบนี้ ฝรั่งเศส หรือมาครงเอง ซึ่งแม้จะเป็นพวกเดียวกับสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ก็มีแนวคิดแบบเสรี นะฮะ ด้านหนึ่งก็ดำเนินนโยบายเป็นปฏิปักษ์ กับรัสเซีย แต่ในอีกด้านหนึ่ง ก็ต้องรับผลกระทบ ทั้งเรื่องก๊าซเรื่องน้ำมันราคาอาหารที่สูงขึ้น เศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ ดอกเบี้ย นะครับ พุ่งหนี้สูงปัญหาคนว่างงาน เรียกว่าสภาพการที่มันรุมเร้าจากเหตุปัจจัยภายนอกนั้นเนี่ยมันมาบรรจบกับปัญหาเรื่องเชื้อชาติสีผิว ซึ่งมันคาราคาซัง อยู่ในฝรั่งเศสเองอยู่ในยุโรปเอง เป็นปัญหาที่ซ่อนเร้นเป็นปัญหาที่ฝังลึกอยู่แล้ว ตรงนี้เอง มันก็คิดง่ายๆแหละครับท่านผู้ชม ในฐานะผู้นำของประเทศประเทศหนึ่งนะครับ ไม่มีใครบ้าแบบเซเลนสกี้ ที่จะลากพาประเทศตัวเองไปให้ชิบหายยังไงก็ได้ ตามแต่อเมริกาจะสั่งมา ทุกคนก็ต้องยอมคิดแหละครับว่าเดินเดินกันไปแบบนี้ท่าทางกูจะไม่รอด แล้วคนที่เจ๊งไม่ใช่สหรัฐอเมริกานะถ้ายูเครนเจ๊งยูเครนแพ้ ใช่ไหม ยูเครนอ่ะเจ๊งแล้วก็ลากพาให้ยุโรปเจ๊งกระบงไปด้วย อเมริกาไม่เสียหายอะไรนี่ไม่ได้รบกันหน้าบ้านมึงนี่ ถูกไหม ฝรั่งเศสก็บอกอ่ะ มึงอยู่ห่างออกไปอีกมาอีก ฟากมหาสมุทรหนึ่งอ่ะ แต่สงครามมารบกันอยู่หน้าบ้านกูอ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้อนาคตของยุโรปอาจจะจบเห ฝรั่งเศสอาจจะถูกลากลงเหวไปด้วย ฉะนั้นนะครับ นโยบายต่างประเทศของมาครงจึงมีลักษณะ มี แนวโน้มที่จะเอาฝรั่งเศสนะครับออกจากความขัดแย้ง ที่คู่ขัดแย้งก็คือนะครับอเมริกาอังกฤษกับรัสเซียกับจีน การที่มาคงเดินหมากและเคลื่อนไหวแบบนี้ ก็ชัดแหละครับ ก็คือท่าทีที่มาคงมีกับกลุ่มบริต หรือกระทั่งล่าสุดนะครับ ที่นเรนทราโมดี เดินทางนะครับ ไปที่ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็ปูพรมแดง ต้อนรับโมดี มีการดินเนอร์อาหารค่ำ กันที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ นะครับกับมาครง นะฮะ แถม นิวเดลฮีก็ พยักหน้าซื้อเครื่องบินไอพ่นและเรือดำน้ำของฝรั่งเศสเพิ่มเติม ท่าทีแบบนี้แหละครับ ที่มันชัดเจน นะฮะ ไม่นับถึงความสนอกสนใจที่จะ เข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศในกลุ่มบริก ของฝรั่งเศสของมาครง ซึ่งด้านหนึ่งมาครงทำไปก็ มีเหตุผลครับ ในการที่ต้องพาตัวเองพาประเทศพารัฐบาล ของตัวเองนั้นไปให้รอด ไม่ให้ลงเหว ไปตามที่อเมริกาต้องการ ถีบทั้งยูเครนทั้งยุโรปให้ตกเหวแต่ในอีกด้านหนึ่ง การไปคบค้าสมาคมกับผู้ที่ถูกกาหัวว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่ง ของชาติตะวันตก อย่างรัสเซียและจีนนั้นเนี่ย ทำให้มาครงเองก็ถูกมองจากวอชิงตัน ว่า ต้องการเหยียบหัวแม่ตีน พวกข้าใช่ไหม จึงเป็นเหตุ จึงเป็นที่มา ที่ทำให้นายจอร์แดน มองว่าการใช้ ประเด็นเรื่องเชื้อชาติประเด็นเรื่องสีผิว ที่เป็นปัญหาฝังลึกอยู่ในยุโรปในฝรั่งเศส มาเป็นชนวนในการปลุกเร้าให้เกิดการจลาจลใหญ่ ในฝรั่งเศสนั้นมันเป็นเรื่องที่ ไม่อาจจะมองได้ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเอง จากความบังเอิญหรือเป็นเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นจาก สภาพสังคมโดยไม่มีใคร สั่งการหรือบงการอยู่ข้างหลัง มันเป็นไปไม่ได้ สภาพการมันประจวบเหมาะกันมากเกินไป และรูปแบบที่ปรากฏนั้นก็เป็นรูปแบบเป็นแพทเทิร์น ที่ถูกใช้มาครั้งแล้ว ครั้งเล่า กับ หลายประเทศที่เป็นศัตรู ของสหรัฐอเมริกา เพียงแต่สิ่งที่มันแตกต่างออกไปในครั้งนี้ ก็คือ รูปแบบและวิธีการ ที่ต้องการล้ม ต้องการโค่น รัฐบาลที่เป็นศัตรูของสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกนั้น หันกระบอกปืน หันปลายดาบ กลับมาทิ่มแทง ประเทศอย่างฝรั่งเศส ซึ่งเป็นมิตรซึ่งเป็นพันธมิตรที่ กำลังจะเอาใจออกห่าง ชาติอย่างสหรัฐอเมริกา หรือมหาอำนาจชาติตะวันตก ไม่ช้าก็เร็วเท่านั้นเอง สวัสดีครับ